ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็ อันนี้คือ Minecraft เวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชัน 0.9.0 Alpha Build นะครับ ก็มันจะเป็นตัวเวอร์ชัน Development ของ 0.9 นะครับ เหมือน Work in Progress นะครับ ก็จะมีบล็อกเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนในคอมอะครับ Acacia Polish and Design Puzzle นี่ก็จะมีไข่ spawn mob ต่างๆนะครับ มีใบบัว Emerald End Portal Pumpkin Jack O'Lantern พวกนี้มีแล้วลืม ก็ <coughs> Mushroom กับดอกไม้นะครับ mushroom ตอนนี้เราสามารถทำให้มันเจริญเติบโตที่แสงสว่างโดยใช้ไมซิเลียมได้แล้วนะครับ มันก็เหมือนกับในคอมนะครับ ขุดโอ้ย โอ้หาย เจริญเติบโต ก็จะกลายเป็นมัชรูมอันใหญ่นะครับ ส่วน มัชรูมสีน้ำตาลนะครับ ก็ทำเป็นมัชรูมต้นใหญ่ได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับ ส่วนต้นไม้ jungle ส่วนต้นไม้ jungle นะครับ ก็ มี jungle นะครับ Acacia Dark Oak Sapling Birch Sapling Spruce Sapling แล้วก็ Oak Sapling นะครับ Oak Sapling ถ้านำมาวางเรียงกันเรียงกันเหมือนในคอม นะครับ ไม่รู้ fail เปล่า น่าจะอัปเดตแล้วนะเนี่ย ก็ลองดูนะครับ เฮ้ ต้นโอ๊กไม่ได้ ครั้งต่อเนี่ยอ๋อไม่ แต่ jungle น่าจะติดนะ โอเคนะครับ ก็ลองดูก่อน jungle อยู่ใน jungle ดิ อ๋อ เดี๋ยว ที่ให้โหลดก็มีอยู่ใน description นะโอ้ jungle ได้ด้วย ว้าวต้นนี้ โอเคนะครับ ก็ลงไปแปะ ถ้ามีรอยต่อคลิปอันไหนที่มันหลุดๆหรือแหลกๆนะครับ ก็ คือผมใช้ตัวอัดที่ มันจำกัดเวลานะครับ มันจะทำได้แป๊บเดียว ก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน description นะครับ ขอบคุณครับ